ลาวนี่ครั้งที่สาม ครั้งที่สามภายใน3 เดือนนี้เดะที่เคยมา
อ่า
<chuckles>
ก็ยังดีเลยเนาะคิดว่าปีสองปีที่แล้ว <laughs> 3 เดือนที่แล้ว ก่อนอื่น กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกับสาวมุกดาตอนนี้ก็อยู่ที่
อยู่ที่ไกล
ปิ้งไก่เซโนเด้อเนาะมื้อนี้ก็
เติม
มานัดเจอกับ FC พ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่า
สบายดีเด้อทั้งเอื้อยเนาะ
ทางอ้ายเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้เดินทางมาจาก
ไก่ซิโน พี่น้อง ฝากผมมาซิโน ปิ้งไก่หรือว่าผมมาฮอดซิโน
สกลนคร บ่อิหยังประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็นัดเจออ้ายเราอยู่ปิ้งไก่เซโน <laughs> สงสัยอ้ายเราคือสิอายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ปิ้งไก่
ว่าเพิ่น
โอ้
มานี่ก็
เนาะ
จักสิแม่นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองครั้งที่สามเนาะทางสาวมุกดาก็บ่ฮู้เนาะ พาเพิ่นมากินร้านปิ้งไก่เซโน
โอ้ย เอาเลยเอาเลยเนาะ
อ่ะบ่ทานเดี๋ยวนาง
โอ้ย
สบายดีเด้อพี่อ้ายสบายดี
สบายดีสบายดี
ดีเด้ อพี่น้องเนาะ
เลย อ่ะเดี๋ยวไมค์ปาไว้ทางพี่อ่ะพี่ตามสบายเด้อเด้อ
เอาเลยพี่เด้อ
กินข้าวกับปิ้งไก่อ้ายกินได้อยู่บ่นี่
อืม
ยันว่า
บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นสิกินได้หรือบ่ ข้าวเหนียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวปิ้งไก่
ข้าวเหนียวปิ้งไก่
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูพอทาน อ้ายลงมือเลย
เดี๋ยวเนาะ
เอ้า
เจ้าก็กินได้แหม
เอาเลยอ้ายเด้อเชิญตามสบายเลยเนาะ
สงสัยอ้ายเราอายเด้นี่
อือฮึเรามีหยังอายดอกกินโลดตามปกติ
แม่นเนาะ
อืม
เป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่ หัว
เป็นจั่งใดอ้ายรสแซ่บ รสชาติ
แซ่บอยู่
โอเคอยู่บ่
แซ่บอยู่
โอเคอยู่
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเนาะ
น้องบ่ฮู้ว่าน้องว่าถืออ้ายมาจากสกลนครบ่
ยโสธร
เนาะ
โอ้ยยโสธรเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสกลนคร
ทางอ้ายเพิ่นมาจากทางไทยหรือว่ามาจาก
ผัวกับเมียเบอร์แล้วคู่นี้
ยโสธรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คิดหลายเด้
ไปเมื่อสองวันเนาะ
เออ เลย โอ้ยมัน พื้นบ้านเราก็แบบนี้ได้เอ้ยเอาที่สบายใจได้เด้อ โอ้
ไกลเติบเลยเนาะสมมุติเนาะ
ไกลไกลเติบบ่อ้ายจากอัน
จักกิโลกว่า
40 หลักจากมุกดาหาร
อ๋อจากมุกดาหารมา สอิหยัง ยโสธร
ยโสธรมามุกดาหารประมาณ80หลัก
อ๋อโดย
ข้ามสะพานมาก็ตีไปซะ20 100
อืม โดย
บ่มีช้อนบ่
ซ่อนบ่อ้าย อ๋อถามแม่ค้าอ้ายถามแม่ค้าแหน่ซ่อนมีบ่ ซ่อน เอาอ้ายอาที่สบายใจเด้อว่าแต่อ้ายซื้อหยังก่อนนี่ฮะ
จะถามชื่อก่อน
บ่ <laughs> อย่า FC เพิ่นอยากรู้
อ่ะบอกว่าแค่ FC ก็พอแล้วไปถาม
เอา FC กับ FC เนาะฮะ
คุณเด้อการขี้เกียจ
อ๋ อ
มาว่าโตก็มากินอย่าเพิ่งถ่ายหลายคลิปนำ
ฮะ
บอกเขามากินหวะ
อ้ายมันบ่มีอัน
บ่มีก็บ่เป็นหยังเอาแต่ช้อนมาเลย
นั่นเด้ มีแต่อันนี้เด้
ขอล้างมือนี่เด้อ
เอาอันหนึงบ่ เอาสองอันบ่ดาวหนึง
โอ้เดี๋ยวพ่อบ่ได้
โอ้ บ่ฮู้ว่าอ้ายกินได้หรือบ่เดะนี่
ได้ก็กินคือกันนี่แหละอยู่บ้านก็ดี
ได้อยู่แม่นบ่ เด้อเดินทางมารอบค่ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
นัดเจอกันตั้งแต่วันที่เท่าใดวันที่4
โอ้สบายดีเด้อเนาะทาง FC ทางสามมุกเพิ่น
วันที่ 2 สงสัยอ้ายเราคือสิอายเองโอ้แต่อา เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เข้าใจบ่การด้นด้นมันเอามันคุ้มค่าเข้าใจบ่
โดย
เด้อ
มาจ้อจ้อมันบ่คุ้มค่า
อื
<laughs>
ม
ทางวันเนาะ อย่ามารบกวนเลยเนาะ
โตก็ไปนำกันแบบนี้บ่สองคน
โดย
อืม
เป็นจั่งใดพี่
ไก่ไก่ร้านในพี่นี่ คือไก่ร้านไก่ที่แบบเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติ
อาหารถูกปากอยู่บ่เด้
อืม
กินแบบบ้านมุกได้เด้นี่
ก็กินอันเดียวกันเลยกินอันนั้น
ข้าวเหนียว ไก่ย่างปิ้งไก่ข้าวเหนียว
ทางอัน อ้ายอยู่พุ่นก็ กินข้าวเหนียวคือกันบ่
ข้าวเหนียวสี่มื้อข้าวจ้าวสามมื้อ
เอา
อืม
คือสลับกันแบบนั้น
จันทร์ฮอดพุธน่ะก็เป็นข้าวจ้าว แล้วก็พุธไปหาอาทิตย์กินข้าวเหนียว มันเป็นธรรมเนียม
อืม โดย
อืม
จันทร์วันจันทร์กับวันเสาร์เว้าไทยนอกนั้นเว้าลาวเบิด
โอ้จันทร์กับเสาร์เว้าไทย
อืม
จันทร์กับเสาร์เว้าไทย
อืม อ้ายน้ำเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนกินนำกันเด้อ
มาเลยพ่อแม่พี่น้องเด้อ FC เบิดทุกคน มากินข้าวนำกัน
ในรอบนี้แม่นอ้ายเดินทางมาผู้เดียว มาผู้เดียวเลย
ผู้เดียว
เผ็ดโพดบ่
บ่บ่
เพราะว่าน้องสั่งเพิ่นว่าเอาธรรมดา อย่าพูดว่าแต่ว่ามันก็เผ็ดอยู่เนาะ
บ่เผ็ดปานใดครับ
อืม อืมเอามัน
บ่ถ้าเดี๋ยวอันปิดกล้องก่อนได้เดี๋ยวอันกินข้าวก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวหน่อยจะกินข้าวแล้วจั่งค่อยนั่งลมกัน เอาบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้ายเป็นจั่งใดกินอิ่มอยู่บ่
ข้าวกินน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้อง
กับข้าวกับน้ำเราเป็นจั่งใด
ก็แซ่บดีอยู่
คือสิบ่ปานใด <laughs> พามาครั้งแรกก็มาสู่รบปิ้งไก่เซโน
ปิ้งไก่เซโนกับข้าวเหนียวตำหุ่งแล้วก็
เลย
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วตำบักหุ่งปิ้งไก่เซโน แต่ว่า บ่อนอันนี้จุดคือแบบล่ำลือของเซโนเลยเนาะปิ้งไก่เซโน
ทางอ้ายก็มาถึงเซโนก็เป็น
ทั้ง
มื้อแรกเนาะ
โดยทางอ้ายเพิ่นบ่เคยเข้ากล้องเพิ่นก็อยากเขินๆอายๆแหน่เด้อทุกคนเด้อ
โดย
อันน่ะ เขาสิว่า อ้ายมาจักเทื่อแล้วมาลาวนี่เคยมาหลายเทื่ออยู่บ่
ครั้งที่สาม
มาครั้งที่สามแล้วใด
อ้ายเพิ่นเคยมาครั้งที่สามแล้ว
มาอยู่หอนี่ประมาณ2อาทิตย์รอบละ2อาทิตย์ที่มาเที่ยว
หอรัศมีบ่
อันนี้2อาทิตย์
ว่าเมื่อก่อนนี่คือมากี่มื้ออะ
มา2อาทิตย์
อ๋อ2 อาทิตย์เลย
ก็หมายความว่าบ่เคยมาประเทศลาวจักเทื่อแต่ว่ามา อั่น มารอบนี้แม่นบ่ก็ พึ่งเคยมาเดือนที่แล้วนี่ก็มาอยู่2อาทิตย์
จ้ะ
แล้วก็รอบที่สองก็2อาทิตย์นี่รอบที่สามก็คือ ใน นี่ล่ะคันข้ามมาลาวก็มาเที่ยแรกเลยล่ะเอาง่ายง่ายก็คือมาเดือนก่อนนั้นก็2อาทิตย์เดือนนี้ก็2อาทิตย์เดือนนี้ก็บ่รู้ว่า <laughs> จะบ่รู้ว่าจักมื้อจนกว่าภารกิจสิแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็คือจุดประสงค์อ้ายเรามาตอนนี้ก็คืออัน จุดประสงค์นี้คืออยากขึ้นไปเซโปนแม่นบ่
เซโปนไปทำบุญ
ไป
อยู่เผ่าผู้ไท
ว่าอ้ายมา
หมู่บ้านหยังเกาะอ้าย
ไปเซโปน
หมู่บ้านดงใหญ่
ว่าไปทำบุญ
อ๋อบ้านดงใหญ่
ดงใหญ่ดงในอยู่เซโปน
ดงใหญ่ดงในอยู่เซโปนก็คือที่แรกก็ แรกๆเลยก็ทางอ้ายเลาก็เห็นอ้ายเลาเล่าให้ฟังก็คือช่วงตอนที่ว่ามุกดาขึ้นไปเซโปนเนาะ
อือๆ
แล้วบัดนี้อ้ายเลาก็ได้เบิ่งคลิปเนาะได้เบิ่งคลิปว่าเห็นทางสาวมุกดาขึ้นไปเซโปน อ้ายเลาก็เลยติดต่อมา หลังจากที่ติดต่อมาแล้วก็ อยากให้ทางสาวมุกดาเนาะพาขึ้นไปเซโปนคือว่าบ้านดงในหรือว่าดงใหญ่แต่ว่าทางสาวมุกดาก็บ่รู้
อืม
<laughs> แต่ก็อาศัยญาติอันของอ้ายถาอยู่เซโปนเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่พู้นก็ สถานที่ อยู่เซโปนนี่เพิ่นก็คือสิคุ้นเคยดีเนาะแล้วก็ทางสาวมุกดาก็ได้ติดต่อไปทางเพิ่นก็คือเพิ่นก็รู้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็คนเซโปนอยู่แล้วหั้นนะบัดนี้น้องก็เลยทางสาวมุกดาก็เลยตอบตกลงทางอ้ายลาว ว่าสิพาเพิ่นไปบัดเนาะบัดนี้ก็ได้นัดหมายกันแล้วก็ได้มาหาอยู่ทางฝั่งลาว ก็คือ อ้ายมาลาวได้จักมื้อแล้วก็2-3มื้อนี้เนาะได้มาพักอยู่
สามมื้อมาพักอยู่สวรรค์
สวรรค์สองมื้อหรือสามอ้าย
สามนี่มื้อที่สาม
มื้อที่สามเนาะมื้อที่สามมาเซโน
มาเซโนเนาะ
เซโน
พัก2คืนอยู่สวรรค์มื้อที่สามมาเซโน แต่ว่าก็ยังตกลงกันยังบ่ได้เนาะว่าสิได้ขึ้นไปมื้อใดต้องเบิ่งหน้าเวียกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs>
ว่าแล้วก็เว้าแต่โดนกันยังบ่ฮู้จักชื่อเสียงเรียงนามอ้ายเนาะขออนุญาตเด้ออ้ายเด้อว่าทางอ้ายนี่ชื่อหยังเนาะ
เอาจั่งซี้ว่าเอาจั่งซี้โลดว่ามาจากยโสก็แล้วกันบ่ต้อง
อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็บ่นั่นก็รู้กันแค่นั้นก็มีแต่ว่า FC มาจากยโสธรเนาะอ้ายเนาะ
ยโสธร
เพิ่นมาจาก
โดยเพราะอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ทันพร้อมเปิดเผยตัวตน
ยโสธร
<laughs> เออก็รู้จักกับอ้ายเลามาก็เป็นเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งแต่เพิ่นติดต่อเพิ่นแล้วก็ หลายมื้อแล้วเนาะอ้ายเนาะ
บ่แม่นสิเข้าเดือนแล้วบ่
สิเข้าแล้วใด
อืม
สิเข้าเดือนหนึ่งแล้ว
เดือน
กะลมกับอ้ายเพิ่นนี่ก็คือว่า เกือบเดือนเนาะสมมุติเนาะเดือนบ่
เกือบ
ฮอดเดือนเนาะ
เดือน
แต่ว่า
เดือน
ก่อนเพราะแต่วันที่20เท่าไหร่วะ23เดือนที่แล้ว
อ่า
เออ23เดือนที่แล้วเพราะว่าพี่นัดน้องวันที่3มันก็เลื่อนมาจนถึงวันที่19แล้ว
สิเข้าเนาะสิเข้าเดือน
ก็เดือนแล้วเพราะว่าเบิ่งเด้อเออเดือนเพราะว่าเราย้อนมาจากพู้นก็ย้อนมาจากพู้น10
เดือนเนาะ
13มื้อ13มาใส่ประมาณเดือนกับอีก2มื้อไปเอาง่ายง่ายโลด
โดย
32มื้อ
โดยแต่ว่าคือก่อนหน้านี้เคย เว้าหน้างานกับอ้ายเพิ่นแล้วเทื่อหนึ่งเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เคยข้ามมาอยู่ด่านเนาะด่านสะหวันนะเขตแต่ว่าทางสาวมุกดาบ่ได้เปิดคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะอ้ายนัดอ้ายเลาแล้วก็คุยเวียกอยู่หั้นแล้วก็มื้อที่ไปไทยก็ อ้ายเพิ่นอยู่มุกดาหารก็อ้ายเพิ่นก็มาหาอยู่เนาะอยู่ อิหยังอยู่ห้าง คือห้างหยังก็คือน้องไปนะ <laughs> จำบ่ได้ <laughs> บิ๊กแม่นหยังก็
บิ๊กซีบ่
ไอ้
บ่แม่นบ่แม่น
อิหยังเกาะเขาเอิ้นลืมชื่ออีกแล้ว
<laughs> นี่
ขนาดคนไทยเขาก็ยังลืมบ่เพราะห้างมันก็บ่ได้ค่อยดังปานใดห้างอันนี้บ่แม่นว่าคันบอกว่าเซ็นทรัล
เออ อ้าแม่นๆก็สิอยู่ประมาณนี้
จั่งซั้นก็สิดังอยู่
ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะเออ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
อิหยังว้าลืมพี่ก็ลืม นั่นล่ะคันได้คิด
ก็จะเป็นอาหารอยู่ในอันมุกดาหารหั้นแหละเนาะไปมื้อนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อ้ายเลาก็มาหาอยู่แต่ว่ารู้จักกับ
อืม
นัดเจอกับอ้ายนี่ก็สามเทื่อนี้แล้วเนาะ
สามเทื่อ
แต่อ้ายถาสองเทื่อพ้อกันตอน
โดยบ่ทาก็ต้องเทื่อทั้งสาวมุกเพิ่น
พออยู่ไทยอ้ายถาบ่ได้ไปเนาะ
ไปเนาะ
โดย ก็คืออ้ายเลา มาลาวตอนนี้ก็คือจุดประสงค์ก็คือจะข้าม บ่แม่นจะข้ามเนาะจะไปทำบุญอยู่บ้านดงใหญ่
ทำบุญอยู่เซ
ก็คือเป็นบ้านญาติบ่อ้ายหรือแบบใด
ถ้าบอกว่าบ้านญาติก็บ่แม่นก็หมายความว่า สิบอกได้มันผูกพันกันมาตั้งแต่ต้นเป็นญาติของญาติมาแล้วก็มันจะเป็นเผ่าผู้ไท
อืม
เพราะว่าเขาสั่งกันมาแบบนั้นว่าอยู่บ้านดงใหญ่เราก็บ่รู้เราเกิดบ่ทัน
อืม อื
สั่งกันมารุ่นต่อรุ่นก็แต่อยากไปเฮ็ดบุญจักครั้งหนึ่ง
ม อ๋อแบบคันสิว่าแล้วอ้ายนี่บ้านสาวมุกดาเป็นเดนบ่
โอ้
เหลนบ่อ้ายฮอดบ่
มันตอบบ่ได้แหล้วคัน
เป็นเหลนเป็นหลอดไปพู้นแหล้วเนาะ
บ่ว่าบ่นั่น
หรือว่าหลายรุ่นบ่สมมุติ
หลายรุ่นมันห้ารุ่น
ทางอ้ายนี่
อ้าย
แล้วเขาสั่งกันมา
รุ่นที่เท่าไหร่วะ
ห้า
รุ่นที่ห้า
รุ่นอ้ายรุ่นที่ห้า
รุ่นที่ห้า
เป็นหลอด
ถือว่า ตั้งแต่หลายสมัยเนาะสมมุติเนาะทางอ้ายเมื่อก่อน
โดย ก็คือ่
แต ไปอพยพไปพุ่น
บ่แม่น
แต่
<laughs> จากเขาเว้าบ่เขาว่าแล้วอพยพ
อพยพจะได้
บ่ บ่แม่นก็คืออั่นตามที่เคยคุยกับอ้ายนี่ก็คือแบบว่าย่าของย่า
ย่าของย่าย่าของย่า
ย่าของย่าย่าของย่าย่าสามย่าเนาะ
เออเอา
ก็คือเมื่อก่อนเพิ่นเป็นคนเซโปนเป็นเผ่าผู้ไทยและทีนี้เพิ่นก็ได้
โอ้
ไปเอาผัวอยู่ทางฝั่งไทยบ่อ้ายแม่นบ่
สงสัยเขา ก็ประมาณนั้นแหละมั้งเขาอาจจะกวาดต้อนไปในสมัยนั้น
โดย โดยแล้วบัดนี้เพิ่นก็
แต่บ่
ไปอยู่ฝั่งไทย เนาะแล้วบัดนี้ก็รุ่นย่ามาอีก ก็รู้ว่าญาติเจ้าของสิบ่อ้ายอยู่ฝั่งลาวเนาะ
เขาสั่งกันมาว่าอยู่ประมาณนี้แต่บ่เราก็บ่รู้ว่าอยู่ไสแท้
โดย คันสิเว้าแล้วก็แบบ รุ่นย่าย่าแบบสืบทอดกันมาเนาะคันสิเว้าแล้วก็ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ปะถิ้มเชื้อสายเพิ่นเนาะประมาณนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จนตก มาฮอดอันอ้ายก็รุ่นหลานเนาะ
รุ่นที่ห้าเนาะ
แล้วก็ สืบทอดกันมาก็สืบข่าวสืบคราวมาก็ว่าเออรุ่นย่าทวด เพิ่นน่ะได้อยู่เซโปนเนาะเป็นคนลาวและทีนี้ตอนนี้ก็คือขออนุญาตเด้อเพิ่นก็ได้
ผู้ไทย
นี่ไปแล้วเนาะ เพิ่นได้จากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ทางอ้ายเลาก็เป็นหลานบัดนี้เพิ่นก็เลยอยากมาทำบุญ อยู่ที่บ้าน ดงใหญ่กับดงในเนาะสองหมู่บ้านนี้
ดงใหญ่ ดงใหญ่ดงในเป็นหมู่บ้านเดียวกันเขาเว้าอยู่แต่เพียงแต่ว่าเขาเอิ้นคนละชื่อมันอยู่ข้างนอกข้างใน
อืม ก็ยังดีที่ว่ายังจำหมู่บ้านได้ แล้วแบบเป็นญาติพี่น้องได้อ้ายได้อันนั้นได้รู้จักอยู่บ่ <laughs> บ่รู้เลย <laughs> จื่อแต่หมู่บ้าน <laughs> โดยก็จื่อแต่หมู่บ้านเนาะแต่ว่า
เขาอยู่พู้นเขาขอ อั่น หอระฆังไว้
อ๋อหอระฆังคันเว้าบ้านสาวมุกดาเป็นหอกลองบ่
บ้านโตเอิ้นหอ หอกลอง บ้านโตเอิ้นหอกลอง
อ๋อ
เขาขอไว้ เขาว่ามันบ่ทันได้แล้วก็สิไปเฮ็ดให้เขา สร้างให้เขาจักหนึ่งก็ บางเที่ยคันมันบ่ถึงอีหลีก็ต้องจัดงานผ้าป่าไป ถ้างบส่วนตัวเจ้าของสร้างก่อนก็แล้วกัน
อืม โดย จะไปสร้างหอกลองนำเนาะแล้วก็เฮ็ดบุญส่งหาย่าผู้ที่ว่าเพิ่นล่วงลับไปก่อนแล้ว สาธุถือว่ากันดีเนาะเพราะว่ารุ่นหลานเหลนหลอดพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังแบบสืบทอดลบลาวต่าวคืนมาอยากไปทำบุญทำอันนี้เนาะสร้างบุญสร้างกุศลให้ปู่ให้ย่าทวดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ้ายนี่คือสิบ่เคยขึ้นไปเทื่อบ่
ลาวนี่ครั้งที่สาม ครั้งที่สามภายใน3 เดือนนี้เดะที่เคยมา
ป๊า
<chuckles>
ก็ยังดีเด้เนาะคิดว่าปีสองปีที่แล้ว <laughs> 3 เดือนที่แล้ว
3 เดือนมานี่ล่ะรอบที่สามของเมืองลาวจากนั้นก็บ่เคยมาอีก
เออ มานี่คือมาแต่แขวงสะหวันบ่พี่หรือว่าไปนอกแขวงนำไปแขวงอื่นนำบ่
เคยมาตั้งแต่สวรรค์เท่านั้น
อ๋อเคยมาแต่สะหวัน
แล้วก็บ่คิดสิข้ามมาพร้อม เอาตรงตรงเลย
เป็นจั่งใด
เพราะอยู่ทางบ้านเขา
<laughs>
เออ
ให้ตอบแนวใดล่ะ อยู่ทางบ้านเขาบอกว่ามันอาจจะมีแบบนั้นแบบนี้ เขาเว้าประมาณนี้ แต่เรามาสัมผัสแท้แท้เขาก็เงียบดีอยู่นะ เข้าใจบ่
อ๋อ
มันต้องมาสัมผัสซะก่อน
โดยแต่เป็นจั่งใดมาแล้วคือคิดอยู่บ่ <laughs>
เอ้า อ้ายก็เคยบอกน้องตลอดไงว่าดูแลดีดีเด้อ หมายความประมาณว่าเราบ่รู้ว่ามันเป็นแบบใด
อืม
เข้าใจบ่
โดย
แต่ว่ามาซะแท้มันก็โอเคเงียบดีอยู่ ก็บ่ถึงว่าขนาดว่า
โดย
เอาตรงตรงเลยอะบ่ได้อ้อมค้อม นึกว่าแม่นแต่ตำรวจทหารยืนเพียบแบบ
เออก็
บ่ได้เงียบคือแบบคนไทยหั้นนะ
เอ
แต่เรามาสัมผัสจริงจริงก็โอเคอยู่
อ ก็คืออันน่ะตามที่ข่าวมานี่คือผู้มี FC เนาะพ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคนอยู่ที่แบบว่าเพิ่นก็เตือนมาแบบยกตัวอย่างว่าพี่น้องฝั่งไทยเราเพิ่นมาเยี่ยมยามเนาะแล้วเพิ่นสิคอมเมนต์ลงว่าโอ้ระวังทหารกองดอนเด้ออิหยังประมาณนี้บ่ <laughs> ความเป็นจริงก็บ่เป็นตาย้านปานนั้นดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะอย่างที่เพิ่นมามันก็มีกฎเกณฑ์ของเพิ่นบางทีเพิ่นก็เพิ่นคันสิว่าแล้วก็เพิ่นเป็นกองร้อนบ้านเพิ่นก็ปกป้องบ้านเมืองเนาะเพิ่นก็ย้านเป็นนั่นเป็นนี่บางทีเพิ่นก็สิมาสืบข่าวสืบคราวถามเบิ่งซื่อๆหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็แม่นสิว่ามา
ถ้าแบบเรามา
<laughs> จี้ปล้นเอาเงินก็บ่แม่นเด้อก็บ่ได้เป็นตาย้านปานนั้น
เรามาก็ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
เด้อถ้าว่าเรามาถูกต้องตามกฎหมายก็บ่เป็นตาย้านปานนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีหยังดอกเพราะว่ามื้ออื่นอ้ายเลาก็สิเมือบ้านมุกแล้ว
มามีหยังครบ
<laughs>
มื้อนี้สิพาอ้ายเพิ่นเมื่อลุยเบิ่ง
เมือลุยขี้ตมบ่
ลุยว่าสิเป็นแนวใดเนาะสมมุติ
เด้อ เพราะว่าบ้านอ้ายคือสิบ่มีเนาะ เพราะว่า
ทางไปไร่ไปนาก็มีแต่คอนกรีตเบิด คันซั้นก็ทางดำเบิด
เด้อ
บ่เคยมีแบบนี้
เพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่แบบเห็นถนนหนทางเราเพิ่นก็ อย่างกับ50 ปีที่แล้วอิหยังประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็
อย่าว่า50 ปี100 ปีโลดไปของเรา <laughs>
<laughs> เด้อแต่บ้านเรานี่ก็คันสิว่าถนนดีแหน่ก็เฉพาะเส้นตัวเมืองบ่ออกนอกเมืองตามเขตชนบทเราก็ทางแดงเนาะโดยนอกจากแบบ
อืม
หลายๆหมู่บ้านและแปะทางกันไปแล้วเพิ่นก็ได้อยู่ทางยางเนาะแต่ว่าบ้านนอกนี่สู้รบ มายามแล้งก็สู้ฝุ่นมายามฝนก็สู้ตม <laughs> เด้อ
ยามนี้นี่ให้อ้ายเข้าไปเบิ่งนี่โอ้ยเนาะสมมุติ
โดย แต่ว่าอ้ายมา
มื้ออื่นก็รีวิวมาจากพู้น
อ่า
จากทางแล่นเข้ามา โอ้ย เข้ามาแบบใดมาแบบใด
<laughs>
<laughs> มันจั่งสิได้คลิปดีกว่านั้น
ทางอ้ายมานี่อ้ายขี่รถโดยสารบ่
ลุงมาส่ง
อ๋อลุงมาส่ง
อ๋อเพิ่นมาส่งฮอดที่เลย
ก็คือทางเป็นรถอ้ายเองแหละแต่ว่าคือมีคนขับรถของเพิ่นบ่มาส่งให้เพิ่นพัก อยู่หอรัศมีก่อนแล้วทีนี้ทาง คนขับรถเพิ่นก็กลับไปเอาเอกสารอิหยังจักอย่างประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอีกว่าก็ประมาณจักมื้ออ้ายแล้ว
มื้อสองมื้อ
มื้อสองมื้อ
ก็เดินทางลงไปเลย
โอ้ โดย
เดินทางลงไปเซโปนเลย
อ๋อแล้วอ้ายอยู่พี้บ่มีรถให้อั่นไปไสเลย
เพราะว่า มานี่มาเดือนก่อน2 อาทิตย์ก็บ่ได้ไปไส
อ๋อ
เดือนของเดือนก่อนน่ะ sorry ก็บ่ได้ไปไสมาเดือนนี้ก็สิไปบ้านแค่บ้านน้องก็พอ
อ๋อ
ก็คือนอน
โอ้
โดย
คือว่าอ้ายมามันก็นี่ฮอด แต่เซโนบ่อ้าย
ฮอด ฮอดแต่ปิ้งไก่เซโนเนาะ
ฮอดปิ้งไก่เซ
ได้
โดย
โน
บัดนี้ก็ สิพาเพิ่นเมือบ้านมื้ออื่น
อืม
กินแกงหน่อไม้บ่
ได้เบิดว่าแต่เป็นของกินนะ
<laughs> บ่เป็นห่วงแบบว่าอั่นบางทีเพิ่นก็กินคือเราอยู่หั้นแต่ว่าอยู่พู้นก็แบบ สิว่าจั่งใดแบบ ลำไส้หรือว่าท้องไส้เราบ่คือกันหั้นนะพี่แบบ
ได้เบิดบ่ได้ติขอแต่เป็นของกิน
เออได้เบิดอยู่เนาะ อ๋อโดย
บ่ได้ติ
ไปบ้านหมู่ก็ แกงหน่อไม้ <laughs> โดย สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ นัดกับอ้ายลาวก็พาอั่นอ้ายลาวได้พามากินข้าวอยู่ปิ้งไก่เซโน ก็คือมา คุยเรื่องเวียกเรื่องงานแล้วก็ตั้งดินตั้งหัวหน่อยเนาะวันนี้
ถือว่าอ้ายเพิ่นมาฮอดเซโนเด้สมมุติเพิ่น
อ้ายมาฮอดเซโนจักโมงก็หึค่ำบ่
ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆ
อืม
อ๋อบ่ายสอง
แต่ที่เพิ่นเว้ายังสมมุติถ้าคือไผมาฮอดเซโนถ้าบ่ได้กินปิ้งไก่ แปลว่าบ่มาฮอดซิโน <laughs> ในเพลงนี่
<laughs> อ้ายนี่คือสิมาไกลเซโน มายามใดบ่รอดปิ้งไก่เซโน <laughs> เลย เอาบัดนี้โอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ถ่ายคลิปให้เบิ่งพอคร่าวๆก็สิประมาณนี้เนาะทางอ้ายเพิ่นก็เดินทางมาจากยโสธร เนาะ
โด
<laughs> บ่แม่นสกลนคร <laughs> เว้าผิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่า โดแต่มื้ออื่นก็ จั่งว่ากันใหม่ว่าสิวางแผนแนวใดเนาะกับอ้ายเพิ่น
โดยก็ต้องได้วางแผนกันก่อนแต่หลักๆนี่คืออ้ายว่า
เรื่องการเรื่องงาน
สิซื้อของขึ้นไปแม่นบ่
ถ้าบ่แม่นถ้ามันลำบากหลายก็ไปแจกเป็นเงินหรือซื้อของไปก็ได้แล้วแต่
โดย อ๋อโดย
อันนี้แล้วแต่สะดวกผู้คนพาไป
ก็ อ่ะ ก็สิมาตกลงกันใหม่อยู่เนาะเดี๋ยวอ้ายเมือเล่นบ้านน้องมื้ออื่นแล้วก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะโดยเอาซะโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ พบเจอกับอ้าย เฮามาจากสกลนครเนาะมีแต่ลืมเนี่ยอ้าย <laughs> โดย ก็มีแต่ว่ามื้อเจอกันโอกาสหน้าหรือว่าคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาหรือว่าทางอ้ายก็สิได้ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวให้ทางอ้ายเพิ่นพักผ่อนก่อนเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งจะเดินทางมาช่วงบ่ายนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ลาไปก่อนเด้อพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี โดยสบายดี